อุ้ยหนูก็โดนเหรอ
ใช่สิคะ อย่าบอกนะว่า
โดนกันหมดเลย
แม่จ๋าหนูปวดฉี่เร็ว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  แม่จ๋าหนูปวดฉี่เร็วเร็วหนูจะลาดอยู่แล้วเร็วเร็ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใกล้จะเสร็จแล้วอีกแป๊บหนึ่ง
ไม่ไหวแล้วแม่ต้องเดี๋ยวนี้ แม่หนูปวดฉี่เร็วเร็ว
เอาเร็ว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 เข้าไปเร็ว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 ชาเข้าไปเร็ว
ไม่ปวดแล้ว
อ้าวแล้วมาแกล้งคอแม่ทำไมนะชาแม่รีบแทบแย่ นัชชาแกล้งแม่ทำไมวันหลังห้ามแกล้งอีกนะเดี๋ยว
โอ้ยปวดฉี่จะแย่อยู่แล้ว โอ้ย
นัชชาปวดฉี่
รอแป๊บนึงให้อีเข้าห้องน้ำก่อน
ไม่ไหวแล้วหนูจะลาดอยู่แล้วออกมาก่อน
โอ้ยนัชชารอแป๊บนึงได้ไหมอะ
ไม่ทันจะลาดอยู่แล้ว
โอเคโอเคจะรีบจะรีบแล้วนะจะรีบจะรีบ
ไม่ไหวแล้วจะลาดอยู่แล้ว
โอ้ยไม่ไหวแล้วเนี่ยปวดฉี่จะตายอยู่แล้วให้หนูเข้าไปก่อนให้หนูเข้าไปก่อน
ไม่ปวดแล้ว
อ้าวไม่ปวดแล้วแล้วมาเคาะเรียกอีทำไมอะ โหยนัชชานี่แกล้งอีเหรอคนปวดฉี่จะตายมาแกล้งอยู่ได้
โอ้ย วันนี้เข้าห้องน้ำหลายรอบแล้วเนี่ยท้องไม่ดีไปกินอะไรมานะ ใครอะ
ชาเองค่ะป้ากวาง
นัชชามีอะไรอะเคาะทำไม
หนูปวดฉี่ค่ะป้ากวาง
ปวดฉี่ก็ไปเข้าห้องน้ำหนูที่ข้างบนสิที่ป้ากวางเข้าอยู่ไม่ว่าง
ห้องน้ำข้างบนไม่ว่างหนูปวดฉี่ไม่ไหวแล้วป้ากวาง
อุ้ยป้ากวางก็ไม่ไหวเหมือนกันนะชารอก่อนนะป้ากวางท้องเสีย
ไม่ไหวแล้วป้ากวางหนูจะลาดอยู่แล้ว
จะลาแล้วเหรอทำไงอะ เดี๋ยวให้นัชชาก่อนก็ได้
ไม่ไหว
โอ้โหนี่ยังไม่เสร็จเลยนะให้นัชชาก่อนแล้วไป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 
อ่าไม่ปวดแล้วป้ากวาง
ไม่ปวดแล้วก็ก็เมื่อกี้เคาะปัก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 บอกว่าจะลาจะลาจะลาแล้วมันจะไม่ปวดได้ยังไง เฮ้ย นัชชานี่แกล้งป้ากวางเหรอป้ากวางท้องเสียนะอืออดปวดท้องอุ้ยหลบไปเลยหลบไปเลย อย่ามาเคาะอีกนะ พิมพ์เร็วๆสิชักช้าอยู่ได้นี่รีบอาบน้ำแต่งตัวเร็วเดี๋ยวไปไม่ทันนัดเร็วๆค่ะเร็วๆเร็วๆไปไปไปเร็วๆนะ
ค่ะ ค่ะแม่ ค่ะ
พิมพ์อาบน้ำอยู่เหรอโดนแน่ พี่พิมพ์พี่พิมพ์
ใครอ่ะ
นัชชาเองพี่พิมพ์ออกมาก่อน
ค่ะพิมอาบน้ำอยู่เดี๋ยวก่อนได้ไหม
ไม่ได้พี่พิมพ์หนูเปิดอื้อออกมาก่อน
ฮะปวดอื้อเหรอนัชชาหนูไปอื้อห้องน้ำอื่นก่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้จะลาอยู่แล้วพี่พิมพ์
อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวพี่รีบออกไป เสร็จแล้วเสร็จแล้วนัชชาไปเร็วสิไปเร็ว หัวเราะอะไรนัชชา โอ้ยพี่พิมพ์เนี่ยเพิ่งอาบน้ำอยู่หนูหัวเราะอะไรรีบไปอื้อสิแล้วนัชชาอื้อไม่ใช่หรอนัชชาไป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 เร็ว
ไม่ปวดแล้ว
ฮะ นี่แกล้งพี่เหรอ นัชชาโถเอ้ยพี่ต้องรีบอาบน้ำเนี่ย นี่นัชชานัชชา นัชชานะนัชชาคนจะอาบน้ำก็เคาะประตูแกล้ง
ดูดิดูดิเออไอ้แกล้งแบบนี้เด็กอะไรเนี่ย
คุยกันเรื่องอะไรเหรอคะ
แกล้งพี่ด้วยนะ
ชอบ เรื่องนัชชาสิลูก
หืมเรื่องนัชชาทำไมเหรอคะแม่พูดถึงนัชชาก็โมโหขึ้นมาเลยค่ะคนจะอาบน้ำก็เคาะเรียกบอกว่าปวดอื้อจะลาดแล้วให้ออกมาพอออกมาก็บอกว่าไม่ปวดแล้วแล้วก็เต้นหัวเราะใหญ่เลยค่ะ
อุ้ยหนูก็โดนเหรอ
ใช่สิคะ อย่าบอกนะว่า
โดนกันหมดเลยเนี่ยโดนกันทั่วหน้าเลยแม่ก็โดนอีป้อมก็โดนขนาดพี่สาวแม่เขาแท้ๆยังโดนเลยใครเข้าห้องน้ำปุ๊บนัชชาจะจ้องเลยใครเข้าไปปุ๊บเขาจะวิ่งไปเคาะแล้วก็บอกว่าปวดฉี่ฉี่จะลาฉี่จะลาเราก็ต้องรีบออกมาใช่ไหมนี่อีป้อมนั้นยังไม่ทันจะฉี่ก็รีบออกมาให้เขาก่อนแล้วเป็นไงออกมาเขาพูดอย่างนี้เลยไม่ปวดแล้ว
ค่ะ ใช่ ละโอ้โห
เนี่ย
ทำไมเขาขี้แกล้งแบบนี้คะหืมชานี่เด็กขี้แกล้งจริงๆเลยอ่ะ
จะจัดการยังไงดีเนี่ยหืม
คิดออกแล้ว
หืม
นัชชานัชชาลงมาหน่อย นัชชาลงมาหน่อยนัชชา
พี่พิมพี่พิมมีอะไรมา
โอ้ไม่มีอะไรแล้วว่านัชชาพี่พิมแค่เรียกมาเฉยๆอะไม่มี อะไรนัชชาขึ้นไปเลย
อ้าว
อ๋อคิดออกแล้วนัชชานัชชาลงมาใหม่ก่อนนัชชาลงมาแล้วคิดออกแล้วว่าพี่จะให้นัชชาช่วยอะไรลงมาแล้ว
ว่าไงครับพี่พิมพ์
ฮะนัชชาเมื่อกี้พี่เรียกหนูเหรอพี่ไม่เห็นจำได้เลยอะพี่ลืมไปแล้วอะ
อ้าวพี่พิมพ์
โอ้งั้นนัชชาขึ้นไปเลยไม่มีอะไรแล้วเลย โอ้ยนัชชาพี่คิดออกแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วพี่คิดออกแล้วนัชชาว่าพี่จะให้นัชชาช่วยอะไร
อะไรนะพี่พิมพ์
อะนัชชานี่หนูลงมาทำไมอะ
อ้าวก็พี่พิมพ์เรียกหนูไง
เฮ้ยพี่ไม่ได้เรียกนัชชาหนูลงมาเองอะขึ้นไปขึ้นไปไม่มีอะไรแล้ว เฮ้ยนัชชานัชชาพี่พิมพี่พิมมีอะไรให้ช่วยนะนัชชาลงมาแล้วเรื่องด่วนเรื่องด่วนเร็วๆนัชชาเร็วๆนัชชาลงมาแล้วคราวนี้เรื่องด่วนจริงๆเรื่องด่วนมากเลยเร็วๆนัชชา นัชชาเร็วๆเร็วๆเร็วๆวิ่งเลยด่วนด่วน
เรื่องด่วนอะไรคะพี่พิมพ์
อ่ะนัชชาหมาตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะหมาตัวนี้ชื่ออะไร
พี่มูมู
อืมชื่อโมโม อ๋อโอเคขอบคุณมากเลยนะนัชชาไม่มีอะไรแค่นี้แหละขึ้นไปขึ้นไป
เรื่องพี่พิมพ์
เฮ้ยนัชชานัชชาลงมาใหม่นัชชาลงมาใหม่เรื่องด่วนจริงๆเรื่องด่วนเรื่องด่วนคราวนี้ด่วนมากเลยนัชชาเร็วๆด่วนแบบด่วนแบบ
ด่วนแบบไหน
super super ด่วนเลยนัชชา
พิมพ์คราวนี้ต้องด่วนจริงๆนะหนูเหนื่อยแล้ว
ก็คือ รถไฟฟ้าเพิ่งขับผ่านหน้าบ้านเราไปเลยวิวด่วนเลย เฮ้ยนัชชาหนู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 ร้องไห้ทำไมอะหนูเป็นอะไรนัชชาพี่แม่
อ้าวพี่พิมพ์น้องพิมพ์นัชชาร้องไห้ทำไมอ่ะ
เออนัชชาหนูร้องไห้ทำไม
พี่พิมพ์แกล้งหนู
อื
โอ๊ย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 
อนัชชาอ๋อ
พี่พิมพ์พี่พิมพ์ไปแกล้งอะไรเขาโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวนะแล้วน้องพิมพ์มาแกล้งอะไรน้องเนี่ย
แม่ ก็หนูแก้เผ็ดนะคะก็คือพอหนูเรียกน้องลงมาแล้วบอกไม่มีอะไรแล้วน้องขึ้นไปหนูก็เรียกลงมาใหม่วนลูปไปอย่างเงี้ยค่ะ
วนลูปไปโอ้โหแกล้งน้องอย่างนี้เหรอ แต่ว่านะนัชชานี่รู้หรือยังเนี่ยเวลาพี่พิมพ์แกล้งเนี่ยหนูรู้สึกยังไงเนี่ยพี่พิมพ์แกล้งอ่ะฮะ
หนูรู้สึกไม่ดีใช่ไหม
หนูชอบไหมหนูชอบไหม
ค่ะ
ไม่ชอบนี่มันก็เหมือนกับเวลาที่นัชชาไปแกล้งคนอื่นน่ะเขาก็ไม่ชอบเหมือนกันแล้วเขาก็จะโกรธนัชชาเมื่อกี้นัชชาเสียใจร้องไห้แล้วโกรธพี่พิมพ์ไหม
อืม อืม
โกรธหรือเปล่าโกรธใช่ไหมนี่เวลาที่นัชชาแกล้งคนอื่นเขาก็โกรธเหมือนกันแล้วที่สำคัญนะนี่อย่างดีแค่เดินขึ้นเดินลงนะแต่ตอนที่นัชชาแกล้งคนอื่นเนี่ยเขาเข้าห้องน้ำเขาฉี่อยู่เขาปวดท้องเขาอาบน้ำอ่ะแล้วไปแกล้งเขาออกมามันดีไหมคะ ไม่ดีแล้วทีหลังจะทำไหมคะ
ไม่ทำ
ไม่ทำสัญญากับป้ากวางก่อนอ่ะสัญญาพี่พิมพ์ด้วยอ่ะสัญญาการต่อไปไม่แกล้งนะคะอ่าแล้วก็ถ้าหนูไม่แกล้งก็ไม่มีใครแกล้งหนูเหมือนกันอ่ะพี่พิมพ์ขอโทษก่อน
สัญญาไม่ทำแล้วนะ สัญญาสัญญาไม่ทำแล้วนะจ้า อืม อืม อ๋อนะจ๊ะพี่ขอโทษที่แกล้งนะกอดกอดกัน
อ่ะ งั้นนัชชาก็ต้องขอโทษขอโทษป้ากวางกับขอโทษพี่พิมพ์ด้วยที่แกล้งโอเคไหมอ่ะไหนขอโทษก่อน ขอโทษค่ะโอเค
เดี๋ยวทำไมหัวเราะแล้วล่ะอย่าบอกนะว่าที่ร้องไห้นี่ก็แกล้งเหรอคะ
แกล้งร้องไห้
ร้องไห้ก็แกล้งได้เหรอ โอ้โหนี่มันการแกล้งขั้นสุดยอดเลยนี่นะ